สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราก็ไปซื้อชุดไมโครโฟนคู่ค่ะ เอ้ยนะคะ เราจะมาลองดูกันดีกว่าว่า
ลองดูว่าเสียงเป็นยังไง
ใช้ยังไง เดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดูด้วยว่าเสียงชัดไหมตัดเสียงรอบข้างได้จริงหรือเปล่า
อืม อืมอ่ะลองลอง เปิดเลยเปิดเลย
จริงนะ อืม ได้
อืม
ออกเสร็จ
อ่านี่ไงแบบนี้
อืม ก็แกะออกมา
โอ้หน้าตาอย่างนี้
อ้าวเขามีถ่านให้
เขามีถ่านให้เราก็กระวนกระวายหาถ่านกันตั้งนานค่ะทุกคน
อ๋อหน้าตาอย่างนี้หน้าตาอย่างนี้ อ่ะ คนมันจะมีอย่างนี้นะคะอืออืม
อะไรอ่ะ
โอเคมีอะไรบ้างคะเนี่ยอืม
โมโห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 
อ๋อมีคู่มือค่ะ ภาษาจีนไม่ต้องอ่านหรอกอ่านไม่ออก
<laughs>
แล้วก็มีถ่านมาให้ค่ะ
อ๋อ
โอ้เราก็กระวนกระวายหาถ่านกันตั้งนาน
อืม มีให้ทั้งหมดหกก้อนนะคะ
โมโห
เป็น สอง เอ
อ่าถูกต้องค่ะ
แล้วก็จะมีเป็น อ่าตัวนี้ก่อนแล้วกัน
เอ่อตัวนี้เป็นตัวเชื่อม
กับโทรศัพท์ อืม เหมือนวิทยุเลยฮัลโหล
อืม
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
จะมีอยู่สามตัว
แล้วก็อันนี้
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเฮ้ย
อะไรเอ่ย ที่ตั้งหรือเปล่าคะไม่แน่ใจอันนี้ แล้วก็จะมีเป็นอันนี้อีกสองตัวค่ะ
สองตัว
เหมือนกันเลยแต่ว่าอันนี้ใช้ ใช้กับอะไรนะไม่รู้ลืมแล้วอะเอาไว้ก่อน
เขาให้หนีบไว้กับ
แล้วก็มีเป็นไมค์สองอัน อันนี้ใช้กับตัวนี้
อ่า อันนี้ใช้กับไมค์ถูกค่ะ
แล้วก็อะไรอ่ะ น่าจะเป็นอะไรสักอย่าง
ที่หนีบป่ะที่หนีบไมค์ป่ะ
อะไร
อ๋อ
แล้วก็อันนี้นะคะ ไว้ใช้กับตัวนี้ค่ะ อ้าวมีมีสองอัน อันนี้ไว้ใช้กับตัวนี้ แล้วก็มีเป็นอันนี้
อันนี้ไว้ใช้กับกล้องไง
อันนี้ไว้ใช้กับ โทรศัพท์นะคะหรือว่าแท็บเล็ตเอ้ยไม่หรือว่า
อ่าใช่ค่ะ
iPad ส่วนอันนี้นะคะไว้ใช้กับเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ
อืม
คอมพิวเตอร์
คอมพิวเตอร์หรือว่ากล้อง
พีซี อะไรพวกนี้ค่ะ
หรือว่ากล้อง
แล้วก็มีเป็นอันนี้ค่ะ เป็นค้อน
อันนี้คือ
ไม่ใช
ว้ายที่ใส่มือถือ
่
มันมองไม่ออก
เปล่า
เอ่อมันคือตัวอะไรอ่ะ
เป็นตัวนี่ไง เป็นที่ตั้งมือถือค่ะ อืม
อันนี้ก็เก็บไว้เผื่อมีตังค์
เอาเรามาทดลองก่อนดีกว่าทดลองกล้อง
เผื่อซื้อกล้องเราก็จะ
เอ้ยทดลองไอ้นี่
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
เอาเอาไว้หน่อย
ทดลองไหมทดลองไหม
อันนี้ เอา เราจะต้องใส่ถ่านลงไปก่อนนะทุกคน
อืม พูดดัง
เราต้องใส่ถ่านที่ตรงไหนเอ่ย ข้างล่างนี้เหรอ
ๆมันจะมีที่ใส่
ใส่ตรงไหน
สารเปิดนั่นแหละ
หนูเห็นเขาใส่ตรงนี้ตรง
อ๋อนี่ไง
เออ
นี้ตรงนี้ตรงนี้ค่ะทุกคน
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวไม่ มันไม่เปิดอย่างนั้นค่ะ มันจะเปิดอย่างนี้ มันจะมีให้กดข้างๆค่ะทุกคน
หนูเห็นแล้วตอนแรกหนูก็กดปุ่มนี้แล้ว
อ๋อ
มันจะมีสองข้างค่ะ
ไง
กดเข้าไปทั้งคู่เลย
กดพร้อมกันอ๋อกดพร้อมกันแล้วก็ดึงออกมาอ๋อ
ดูสิแล้วก็ดึงออกมา นี่เราก็ใส่ถ่านลงไปได้เลยค่ะ
ก็ใส่เลย อันนี้เป็นถ่าน สอง เอ นะคะ
นี่เอากรรไกรนี่ว่ะ
ไหนดูดูดูเดี๋ยวถ้าใส่ผิดมันเอาออกยากผิดไงอืมไม่บอกเวลาผู้ใหญ่จะบอกไม่ฟังเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยดูสิ
เดี๋ยว หล่น ทุกคนเดี๋ยวเราจะสอนนะคะ
อืม
ฐานนะคะถ้ามีหัวกลมๆด้านบนนี้เขาเรียกขั้วบวกนะคะส่วนถ้าเรียบๆแบบนี้จะเป็นขั้วลบนะคะ
โอ้โหใครสอนมาจ๊ะอืมดูมีความรู้ดูมีความรู้
ปหกเรียนมา แล้วก็ถ้าเป็นตัวนี้นะคะทุกคนถ้าเป็นสปริงจะเป็นด้านบวกถ้าไม่มีอะไรเลยจะเป็นด้านลบค่ะ
อืม
แล้ว
ฟังนะ
ถ่านเนี่ยหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆด้านบวกต้องห้ามคู่กับด้านบวกค่ะต้องเป็นด้านลบกับด้านบวกเท่านั้นมันถึง
โอ้โหความรู้ก็มานะคะ
มันถึงจะใช้งานได้นะคะทุกคนเพราะว่าถ้าด้านบวกทำกับด้านบวกอ่ะชนกับด้านบวกมันจะแบบ มันจะ เขาเรียกว่าไงอ่ะ
ความรู้ก็มานะคะทุกคน
มันจะไม่ได้ผลนะทุกคน นี่ค่ะทุกคนใส่เสร็จแล้วก็ปิดลงไปเลย
สรุปมันคือตัวอะไร นี่ค่ะ อันนี้ใส่ถูกแล้วนะเห็นไหม
นี่นะ
ได้แล้ว
อย่ากดแรงนะทุกคนเพราะด้านหลังมันนี่เดี๋ยวมันนี่ได้
อันนี้ก็คือเหมือนเขาให้เราเอาหนีบกระเป๋ากางเกงด้านหลัง
อ๋อใช่หนีบได้ด้วย
ไม่
ไม
เขาหนีบเสื้อมันจะมีไม้เอาไว้หนีบเสื้อ
่ มันมีไม้ไว้หนีบเสื้อแล้วค่ะทุกคนเนี่ยมันจะเป็น
อะไรไว้ อะเหรอ คนละอันคนละอันคนละอันนะ
ไม้ไว้หนีบเสื้ออะไรเนี่ยพี่ปิ๊ก
อันอันนี้ที่ไม่มีหน้าจอที่ไม่มีหน้าจอเดี๋ยว
ไม่รู้เรื่องเลย
ใช่อัน
ติดติดกับไอ
โทรศัพท์
โทรศัพท์เนาะอ่า
แล้วก็อันนี้มีหน้าจอ
อันนี้เอาไว้เสียบกับหูฟังเนาะ อ่าทีนี้เขาบอกว่าไอตัวนี้ที่เอาไว้เสียบกับโทรศัพท์เนี่ยค่ะ แล้วเราเราลองดูว่ามันจะตัดเสียงรบกวนได้เยอะไหม
มันเป็นไร
อ่า
แล้วมันก็จะเก็บเสียงไว้ในนี้หรอคะหรือยังไง
ไม่มันก็เก็บเสียงเข้าโทรศัพท์เหมือนที่เราอัดเลยค่ะนี่ตัวนี้นะคะเขาบอกว่าถ้าเป็นตัว L เนี่ยให้เสียบกับตัวนี้ ชึบ อ่า แล้วก็อีกด้านนึงอีกด้านหนึ่งตัวนี้เสียบเข้าโทรศัพท์เลยค่ะโทรศัพท์ที่มีรูอ่า เสียบหูฟังสามารถใช้ได้เลยเขาว่าอย่างนั้น มาลองกันเลยดีกว่า
ลองกับเครื่องที่อัดด้วยนะอ่ะแล้วถ้าเสียบแล้วมันจะเสียงไปอยู่ที่ไหนอะคะ
ใช่ค่ะใช่
อยู่ที่เครื่องเลยค่ะ
เสียงไปอยู่ที่โทรศัพท์ค่ะ ใช่คือคือมันสามารถใช้ได้สองคนพร้อมกัน
สามารถ
สมา
พม่าเลย
สามารถสามารถ
ขอลอง
สามารถ
ขอลองพูดหน่อยค่ะพี่อวันเชอ
อ่า เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะลองลองลองพูดเลย
อืม
มันจะเป็นสีฟ้าค่ะ แปลว่าจับได้แล้วนะคะ อ่า
สีฟ้าตรงไหนอะคะ
ในเครื่อง
สีฟ้าตรงนี้ค่ะจะไม่มีไฟขึ้นใช่ไหมคะ
อ๋อ
เป็นสีเขียวใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เอาเลย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ <laughs> ไม่ต้องสวัสดี ตอนนี้นะคะ แล้วก็ใช้ไมค์แล้วค่ะ ทุกคนได้ยินเสียงพัดลมหรือเปล่า ตอนนี้ก็ไม่รู้นะคะ ว่าทุกคนได้ยินหรือเปล่า
พูดอะไรดี
นั่นไง พูดว่าพูดอะไรดี
พูดอะไรดี
พูดอะไรเลย
เนี่ยตัวหนีบอะทุกคนเนี่ย มัน
เปิดยากมาก
<laughs> บีบไม่ออก
มันเปิดยากมาก
เนี่ย บีบไม่ออกเลยค่ะ
มันเปิดได้ แต่มันบีบยากมากพี่ปิ๊กมันบีบยาก
พี่ปิ๊กบีบไม่ได้เลยวะอ้าวได้แล้ว
เพราะหนูลองบีบไปแล้วรอบนึง
ก็ใกล้ไปใกล้ไปเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เงยเงยคอขึ้นเงยคอขึ้น ยังคอเป็นยีราฟเออ
<laughs>
อ่ะ
อันนี้อัดอยู่คิว
ได้ไหมเอาพูดไปเลยพูดไปเลย
ไม่ ไอ้เป๊ก
อันนั้นมันมีตัวนี้หรือเปล่า
เป๊กไม่นึกก่อนนะ
ด้านข้างอ่ะ อ๋อมันหลุดเหรอ
มันหลุดง่ายมากเลยอะไอตัว
อ๋อก็มีอ๋อไม่ของแป้ง
อ๋อมันเป็น มันเป็นแค่ตัวนะ มันมีตัวล็อกเปล่าของปิ๊กเห็นไหมเนี่ย ตัวนี้ป่ะ มันล็อกไว้ป่ะ เนี่ย ตัวนี้เห็นไหมเนี่ย ตัวนี้มันล็อกไว้ป่ะของแป้งมีไหมตัวเนี้ย
ขอเอามาก่อน
ตัวไหนคะ
อ๋อ เงยคอขึ้น
มีไหม
ก็มีเหมือนกันนะ
นิ้วเลย
โอ้โหระวังมันร่วงค่ะอุ้ยขึ้นแล้ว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 เออ
อ่ะ
เห็น
อ่า
เออ อย่างนี้ก็ไม่ต้องพูดดังมากก็ได้ยินแล้ว
อ่า โอเค รีวิวครั้งนี้ก็ จบไปด้วยดี เดี๋ยววันหลังเราจะไปเทสตอนที่เราไป
ข้างนอก
เอ่อข้างนอกใช่ค่ะ
เช่นไปบิ๊กซีไปห้างไปสยาม
ไปตลาดน้ำไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่า
ใช่
โอเค คลิปนี้ก็
ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน
ขอลาไปก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย กด subscribe เถอะ